กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมวันนี้จะเป็นเมนู ตำถั่วพ่อแม่พี่น้องพูดไปน้ำลายแตกไปเนาะ โอ้ทุกอย่างพร้อมเลยนะพ่อแม่พี่น้อง ตำถั่วหมูกรอบ เสียงนี่โอ้โหแบบพ่อแม่พี่น้อง กรอบมาก สุดๆหาข้าวหาปลา มานั่งทานด้วยกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เมนูนี้ไม่ได้กินมานานนะเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย อืม แซ่บหลาย เข้ากันมาก ใหญ่เบ้อเริ่มเติมเลยแผ่น สูตรไม่ง้อแดดเหมือนเดิมนะพ่อแม่พี่น้อง ก็ใครอยากได้สูตรก็ ในเพจเอาเดอร์เลื่อนเอาเดอร์ เข้ากันมาก โอ้ใหญ่มากเลยหมูกรอบ บอกได้คำเดียวว่าลำแต่แต่ลำขนาด เพิ่งทำสดๆใหม่ๆเลยพ่อแม่พี่น้อง เปื่อยร่วนซุยกรอบ น้ำปลาร้าข้นๆ ร้อนๆอยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง กินกับตำถั่ว ตำถั่วตัดเลี่ยนได้ดีมากเลย ปูเข้าซอกฟัน โอ้ ควันขโมงโฉงเฉงพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลาย อืม อืม โอ้ร้อนมือ คำไหนมีหมูกรอบฟินมากเลยพ่อแม่พี่น้อง หนังหลุดออกมาเลยอ่ะ ต้องไปจิ้มกับน้ำปลาร้า หนัวครับ อ อร่อยมาก สุดๆพ่อแม่พี่น้อง ปากนี่จะมันเลยนะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ปากมันแผลบ ปลาร้านัวๆ สุดๆเมนูนี้พ่อแม่พี่น้อง ลองทำทานดูเด้อ อู้ ลำขนาด ถ้ากินหมูกรอบอย่างเดียวแผ่นเบ้อเร่อเนี้ยเลี่ยนแน่นอนนะ มีตำถั่วเข้ามาผักเข้ามาเนี่ยโอ้ย แซ่บสุดยอดพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ลำขนาด ลำแต่ลำว่า โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้อร่อยมากหมูกรอบกับตำถั่วเข้ากันหลายหลายพ่อแม่พี่น้องลำได้แต่ลำขนาดจะอีก้าหม้อขนาดครับผมก็อร่อยมากนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทอดหมูกรอบสูตรนี่ถ้าใครอยากจะได้สูตรสูตรไม่ง้อแดดนะไม่ต้องตากแดดนะก็ไปติดตามที่เพจ Tomza Panning Show ได้เลยนะครับเลื่อนหาดูออเดอร์ดูล่างๆครับผมสูตรนี้ก็ทำง่ายใช้เตาอบเอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องอร่อยช่วงนี้ก็ฝากอีกเรื่องนึงอยู่เรื่องเดียวก็เนาะหน้าหนาวดูแลรักษาสุขภาพไปด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องต้อมซ่าเป็นห่วงทุกคนเด้อเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้กันเด้อพ่อแม่พี่น้องต้อมซ่ารักทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ต้อมซ่าด้วยนะครับคลิปนี้ต้อมซ่าไปยังโชว์ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ